คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ต้องบอกว่ามันแค่เสี้ยววิจริงๆค่ะทางด้านของหนุ่มกรรชัยเนี่ยออกมาเปิดเผยเป็นคำสั่งลาที่คิดอยู่ในหัวเอ๊ะจะพูดยังไงกับน้องมายูดีถ้าหากว่าตัวเองเนี่ยไม่สามารถเอาชีวิตรอดไปได้หลังจากแผ่นดินไหวนะคะฟังแล้วเนี่ยเราก็เข้าใจค่ะในช่วงเวลานั้นเนี่ยคือหัวอกคนเป็นพ่อนะคะก็เป็นห่วงลูกอะไรค่ะคุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าเป็นประสบการณ์ในชีวิตที่ไม่มีวันลืมจริงๆเลยค่ะสำหรับพิธีกรชื่อดังอย่างคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยหลังจากที่ตัวคุณหนุ่มเองเป็นหนึ่งในผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวนะคะทำให้ตัวเองเนี่ยโหเรียกได้ว่าวิ่งไม่คิดชีวิตนะคะจนหลายคนแซวว่าแหมพี่หนุ่มวิ่งก่อนใครเลยนะพี่หนุ่มเนี่ยวิ่งลงมาจากชั้นเก้าในทันทีค่ะขณะที่กำลังจัดรายการโหนกระแสอยู่ในตอนนั้นก็ในขณะที่ตอนนั้นเหมือนว่าแขกรับชงรับเชิญก็ยังงงๆอยู่ไม่รู้จะยังไงทำอะไรไม่ถูกนะพี่หนุ่มไปก่อนแล้ว ล่าสุดค่ะเหมือนว่าพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยออกมาเปิดใจออกมาเปิดเผยผ่านทางรายการตีข่าวใส่ไข่ถึงความรู้สึกที่ณเวลานั้นน่ะคุณผู้ชมคะวินาทีชีวิตในตอนนั้นที่กำลังวิ่งหนีตายนะว่าจริงๆแล้วอ่ะ ตอนนั้นคือที่รีบลงมาเนี่ยไม่ใช่อะไรเลยสิ่งที่คิดถึงมากๆก็คือการบอกลาลูกสาวสุดที่รักก็คือน้องมายูจะบอกลูกยังไงถ้าหากว่าตัวเองเนี่ยไม่สามารถเอาชีวิตรอดกลับไปได้คือตอนที่วิ่งลงมาเนี่ยพี่หนุ่มก็เล่านะคะบอกว่าจริงๆอ่ะเหนื่อยนะแต่ก็คิดไปว่าเฮ้ย ถ้าเกิดว่าตายไปเนี่ย เราจะได้เจอลูกไหม จะได้เจอมายูไหมคือคิดแบบเนี้ยตลอดเลยคิดไปถึงว่าโลกหลังความตายเนี่ยมันจะมีผีมีวิญญาณจริงไหมถ้าเกิดเราไปหาลูกเราในตอนที่ตายไปแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงอ่าจะทำยังไงให้เขาเห็นเราเราจะไปกอดเขายังไงอะไรเงี้ยมันแค่เสี้ยววินาทีที่คิดแบบนั้นนะคะระหว่างที่วิ่งเนี่ยคือคิดอยู่แบบเนี้ยตลอดคือแบบโหจะต้องเป็นแบบจะเป็นยังไงต่อเป็นอะไรไม่ได้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราจะไปหายังไงดีถ้าตายแล้วแบบเดี๋ยวมันจะถล่มแล้วทับกูแล้วกูจะอยู่ตรงไหนวะร่างกูออกไปแล้วกูจะไปอยู่กับมายูยังไงแล้วจะแบบ เหมือนความเป็นพ่อคุณผู้ชมค่ะมันก็ค่อนข้างจะแบบพะวงอะนะคะเราจะไปกอดลูกยังไงดีจะไปบอกลูกยังไงว่าหนูแบบมายูพ่อไม่อยู่แล้วนะดูแลตัวเองดีๆนะจะต้องพูดยังไงดีมันคิดอยู่ตลอดเวลาณตอนนั้นนะนะคะคุณผู้ชมค่ะวินาทีชีวิตที่หลายๆคนเนี่ยหนีเอาตัวรอดจากแผ่นดินไหวหรือยิ่งตึกสูงๆไม่ต้องพูดถึงค่ะมันก็ต้องทยอยกันลงมานะคะกว่าจะถึงนะวันนั้นอาจจะเป็นวันที่รู้สึกว่านานที่สุดเท่าที่จะแบบเดินลงมาได้หรือว่านานที่สุดเท่าที่จะลงมาถึงพื้นดินด้านล่างได้นะคะคือพี่หนุ่มบอกว่า จริงๆโทรศัพท์ก็คือโทรก็ไม่ได้ทุกอย่างเล่นไม่ได้หมดเลย ส่วนคนที่ถามว่าพี่หนุ่มไม่ห่วงแขกรับเชิญเลยต้องบอกแบบนี้คือจริงๆแล้วเนี่ยมีคนตะโกนเข้ามา บอกว่าให้รีบวิ่งไปที่บันไดหนีไฟเพราะว่าอาคารจะถล่ม พอพูดคำนี้ขึ้นมาปุ๊บคือแขกได้ยินกันหมดทุกคนพี่เองก็ได้ยินพี่คงไม่ต้องหันไปบอกว่าไปเถอะไปเถอะอาคารมันจะถล่มซ้ำสองแล้วไงคือไม่ต้องพูดแล้วมันไม่ใช่เพราะมันมีคนพูดไปแล้วมันต้องไปกันแล้วไม่ใช่มานั่งอยู่แบบนั้นอะไรแบบนี้ค่ะแต่ด้วยความที่ทุกคนเขาก็อึนเขาก็ยังงงแบบยังตั้งสติไม่ได้กันอยู่เขายังงงๆกับเหตุการณ์นั้นบางคนเนี่ยยังไม่ได้ลุกบางคนอ่าเดี๋ยวว่าจะเข้าใต้โต๊ะคือสมองตอนนั้นน่ะมันสับสนพี่หนุ่มก็อธิบายถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็เป็นนาทีที่ต้องบอกว่าโอ้โหหลายคนชุลมุนวุ่นวายเหลือเกิน เป็นวันที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแล้วก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่มันสะเทือนมายังประเทศไทยแล้วมันรุนแรงมากๆถ้าหากว่าย้อนกลับไปคุณผู้ชมค่ะเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงเวลาประมาณ เอ่อ สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีจากเหตุแผ่นดินไหวที่ศูนย์กลางเนี่ยจุดศูนย์กลางอยู่ประเทศเมียนมานะคะส่งผลให้ตึกทั่วกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลเนี่ยแล้วก็รวมถึงอีกหลายๆจังหวัดเนาะรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือนในครั้งนี้ ก็อย่างที่บอกแหละค่ะเช่นเดียวกับอาคารหลายๆอาคารรวมไปถึงอาคารมาลีนนท์ช่องสามก็เช่นเดียวกันแล้วอาคารมาลีนนท์เองเนี่ยต้องยอมรับว่าก็มีหลายชั้นและตึกค่อนข้างจะสูงรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือนนะคะโดยรายการโหนกระแสตอนนั้นเนี่ยก็คือมีพี่หนุ่มกรรชัยเป็นพิธีกรอยู่ขณะจัดรายการสดตอนนั้นเป็นเรื่องราวของที่เป็นดราม่าเรื่องคุณเอมิราแล้วก็ทนายเก่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีเอมิราอยู่มีทนายเก่งอยู่ก็มีการมานั่งเคลียร์ใจกัน ซึ่งระหว่างนั้นค่ะพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยก็สังเกตว่าเฮ้ย นั่งมองว่าทำไมกล้องแล้วก็ไฟเนี่ยเหมือนเหมือนกล้องมันสั่นแล้วก็ไฟในห้องเนี่ยสั่นไปสั่นมาคือแบบโคลงเคลงอย่างเห็นได้ชัดอะคือมันแบบแกว่งมากๆคุณผู้ชมค่ะมันโคลงเคลงโคลงเคลงคือรู้เลยว่ามันไม่ปกติแล้ว ก็เลยได้บอกว่าเฮ้ยเกิดแผ่นดินไหวจากนั้นค่ะเจ้าตัวเนี่ยก็สั่งให้ทุกคนบอกว่าเฮ้ยระวังนะระวังไฟหล่นใส่แล้วก็ยุติการจัดรายการทีนี้แหละค่ะเจ้าตัวก็รีบลุกออกจากเก้าอี้เดินออกมาทันทีนะคะโอ้โหวิ่งมาข้างล่างมาถึงข้างล่างเนี่ยเร็วมากเลยค่ะอพยพตัวเองออกจากตึกบริเวณนั้นแล้วก็ เหมือนว่ามาก็พร้อมๆกับทุกคนนะคะเพราะทุกคนก็เริ่มทยอยลงมาจากนั้นก็มีการออกมาบอกเล่าว่าเนี่ยวิ่งลงบันไดมาจากชั้นสิบเอ็ดแป๊บเดียวลงมาอยู่ข้างล่างได้ยังไงก็ไม่รู้อาจจะด้วยความตกใจนะคะหลายๆคนก็ตื่นตระหนกแล้วแบบไม่ทันได้มองไม่ทันได้ดูอะไรเอาชีวิตตัวเองรอดไว้ก่อนจนกระทั่งชาวเน็ตอย่างที่บอกเลยค่ะก็แซวพี่หนุ่มนะหรือพี่หน่วงของแฟนๆเนี่ยเพราะว่ามันมีภาพหลังจากที่เตือนให้ทุกคนระวังแล้วก็สั่งให้กล้องตัดเนี่ยเจ้าตัวก็วิ่งออกมาจากวงจากรายการเนี่ยคนแรกเลยทำให้คนแบบแซวกันใหญ่เลยนะปรากฏว่าพอวิ่งออกมาปุ๊บภาพตัดมาพี่หนุ่มอยู่ที่ด้านล่างค่ะไม่ใช่อยู่ด้านล่างตึกธรรมดานะคะเหมือนจะออกไปตรงบริเวณรั้วออกไปตรงบริเวณอะไรเลยทำเอาคนแซวสนั่นเลยค่ะแต่อย่างว่านะคะคือเหตุการณ์มันผ่านมาแล้วเนี่ยมันก็ มันยังพอที่จะคลี่คลาย อาจจะพอแบบว่าบรรเทาความรู้สึก เอ่อ ตอนนั้นเบาให้มันเบาลงได้บ้างนะคะ แต่วินาทีนั้นนะเชื่อเลยว่าหลายคนน่ะก็อาจจะมีอาการคล้ายๆพี่หนุ่มนี่แหละค่ะ คิดไปหมดว่าฉันจะทำยังไงต่อ ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นจะทำยังไงนู่นนั่นนี่ ซึ่งต้องบอกว่าสถานการณ์แบบนี้เนี่ยมันไม่เกิดขึ้นบ่อย แต่ตอนนี้ก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะพอที่จะมีเรียกได้ว่าเรียกว่าภูมิคุ้มกันในการรับมือกับเรื่องที่เกิดขึ้น อะไรก็ตามค่ะ เราก็ไม่อยากจะให้ประมาทนะคะ ก็อยากใช้ชีวิตแบบระวัง อะไรที่เตรียมพร้อมไว้ได้ก็เตรียมพร้อมไว้จะดีที่สุดค่ะ
ขึ้น แผ่นดินไหวนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ช่องสาม แผ่นดินไหวนะครับ ตอนนี้อยู่โหนกระแส สุดยอดมาก ไปเลยแตกหมดแล้วมา ฮะ เออไม่เป็นไร
พี่แม่งถ่ายรายการอยู่เหรอ พี่เวียนพี่เวียนหัวมากเลยวันนี้
ไก่ช่วยดู ไก่พาหลบใต้โต๊ะ น่ากลัวมากเลยค่ะ
นี่วิ่งแบบวิ่งลงบันไดลงบันไดมาลงบันได แล้วแต่ชั้นเก้าแป๊บเดียวแบบมึงมาอยู่ข้างล่างได้ยังไง
พี่ดูมาจากชั้นไหนคะ
ชั้นสิบเอ็ด
ชั้นสิบเอ็ดจัดรายการอยู่ใช่ไหม ฉันวิ่งมาจากชั้นสิบ โอ้โห
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ